สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงข้าวสุพรรณบุรี1นะครับ ซึ่งก็เป็นข้าวไทย พันธุ์หนึ่งนะครับที่ไม่กลัวความหนาวนะครับนี่แล้วก็ต้านทานเพลี้ยด้วย คือที่จริงข้าวไทยที่ทนต่อสภาพอากาศหนาวเนี่ยมันก็มีอยู่หลายพันธุ์นะครับอย่างพวก85กข39สุพรรณบุรี1สุพรรณบุรี3กข31เพราะเมื่อกระทบอากาศที่หนาวเย็นในช่วงข้าวกำลังตั้งท้องเนี่ยหรือว่าช่วงออกรวงนะครับออกดอกนะ ผลผลิตก็จะ เสียหายไม่มาก เพียงแต่คอรวงและความยาวของเมล็ดเนี่ยจะหดสั้นลง แต่ในหลายสายพันธุ์ที่กล่าวมานั่นนะ ก็มีไม่กี่สายพันธุ์ที่มีความต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ และหนึ่งในนั้นคือที่ต้านทานได้ดีที่สุดก็คือข้าวไทย ก็คือสุพรรณบุรี1นะครับ สาเหตุที่ต้องกล่าว ถึงข้าวสายพันธุ์ นี้ก็เพราะว่ามีความสามารถต้าน เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลแล้วยังสามารถต้านทานอากาศหนาวได้ดีด้วยนะครับ และในรอบการทำนาปรังเนี่ยชาวนาไทยต้องเจอกับปัญหา พร้อมๆกันในหลายๆด้าน ทั้งพวกเพลี้ยกระโดดระบาดรุนแรง แล้วก็ หลายๆสาเหตุ รวมทั้งปัญหาในเรื่องของกรมชลประทาน งดส่งน้ำเพื่อทำนาปรัง และปัญหาแหล่งน้ำไม่เพียงพอและยังมีอีกก็คืออากาศหนาว เรียกว่าในปีนั้นนี่เจอไปหลาย สาเหตุนะครับ มาดู ประวัติ แล้วก็ คุณลักษณะพิเศษของข้าวสุพรรณบุรี1ครับนี่ ในเรื่องของ อากาศหนาวเนี่ยแล้วก็เพลี้ยกระโดดนี่ เป็นการเลือกสายพันธุ์เพื่อป้องกันไว้ก่อนโดยข้าวสุพรรณบุรี1นี่เป็นข้าวเจ้าที่เกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่าง ลูกผสมชั่วที่1 IR 25393 -57-2-3 แล้วก็ขอ23 IR 27316-96-3-2-2 แล้วก็ลูกผสมชั่วที่1ของ SPRLR 777205-3-2-1-1 SPRLR 79134-51-2-2 ที่สถานีทดลอง ข้าวสุพรรณบุรีเมื่อปลายปี 2528 นะครับ ก่อนทำการเลือกและปลูกคัดเลือกจนได้สายพันธุ์ SPR LR 85163-5-1-1-2 และได้รับการประกาศรับรองพันธุ์จากคณะกรรมการวิจัยและพัฒนากรมวิชาการเกษตรให้เป็นพันธุ์รับรองเมื่อ 8 ตุลาคม พ.ศ. 2537 นะครับ ลักษณะเด่นก็คือเป็นข้าวเจ้านาสวน สูงประมาณ 125 เซนติเมตรไม่ไวต่อช่วงแสง มีอายุการเก็บเกี่ยวอยู่ประมาณ 120 วันนะครับ นั่นหมายถึงหากปลูกในเดือนพฤศจิกายนก็จะเก็บเกี่ยวในราวเดือนมกรา ถึงกุมภาซึ่งเป็นช่วงที่ประเทศไทยอยู่ใน ฤดูหนาวพอดี ปกติหนาวก็ตั้งแต่ธันวาถึงกุมภานะครับ โดยลักษณะทรงกอตั้งต้นแข็งไม่ล้มง่ายทำให้ต้านทานลมในช่วงฤดูหนาวได้ดี ใบสีเขียวมีขนกาบใบและป้องสีเขียว ใบธงยาวค่อนข้าง ตั้งตรงคอรวงยาว รวงค่อนข้างแน่นนะครับ สำหรับเมล็ดข้าวเปลือกที่ได้ จะมีสีฟางระยะพักตัวของเมล็ด จะประมาณ 22 วันนะครับนี่ ข้าวสุพรรณบุรี1นี่จัดเป็นข้าวเมล็ดยาว โดยเมล็ดข้าวเปลือกนี่ยาวประมาณ 10 คูณ 2.4 คูณ 2.2 มิลลิเมตร และเมล็ดข้าวกล้อง ยาว 7.3 คูณ 2.2 คูณ 1.8 มิลลิเมตร อันนี้ยาวคูณกว้างคูณหนานะครับ ด้วยเป็นข้าวที่มีปริมาณอะมิโลส ประมาณ 29% ทำให้ข้าวสุพรรณบุรี1เมื่อหุงสุกและคุณภาพข้าวสุกนี่จะมีลักษณะร่วน แข็งเหมาะกับการนำไปเป็นพวกทำพวกข้าวผัดอย่างนี้นะครับ ครับนี่ก็คือคุณสมบัติของข้าวสุพรรณบุรี1ซึ่งก็คือลักษณะเด่นๆก็ คือ ต้านทานหนาวต้านทานอากาศหนาวแล้วก็เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ ส่วนผลผลิตนี้ข้อมูลก็ยังไม่ชัดเจนนะครับมัน ไม่ได้มีบอกไว้ก็ขอไปครับ